สวัสดีค่ะ ออย ยุวดี พันนิคมค่ะ อายุ 38 ปีค่ะ การวิ่งอ่ะเปลี่ยนชีวิตออยมากๆ มันไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพ มันเป็นเรื่องของทัศนคติ วิสัยทัศน์ ความคิด แรงดึงดูดหลาย ๆ อย่างที่เป็นสิ่งที่ดีอ่ะ ออยได้จากการวิ่งทั้งนั้นเลยที่แบบเกิน 100% ได้สิ่งดี ๆ จากการวิ่ง เป็นยาวิเศษพอๆกับยาคุณหมอหรือพอๆกับอาหารการกินเลยค่ะ ออยจะบอกว่าตัวออยเองอ่ะ มีกำลังใจของตัวเองอยู่แล้วที่อยากจะฝ่าฟันโรคนี้ไปให้ได้ แล้วพอเรามองพ่อแม่เราคนรอบข้างเราที่เขารักอะค่ะเขาก็ส่งกำลังใจพลังบวกมาให้เรา เราส่งพลังบวกที่เป็นกำลังใจไปให้เขาพอบวกกับบวกมาเจอกันนะคะมันจะทำให้พากันก้าวข้ามโรคร้ายพวกนี้ไปได้ เพราะฉะนั้นกำลังใจทั้งจากตัวเราและกำลังใจทั้งจากครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่จะจับมือกันไปก้าวข้ามโรคนี้ค่ะ ออยอยากเชิญชวนทุกคนมาร่วมวิ่งในงานนี้นะคะ เป็นงานเพื่อส่งต่อพลังใจให้กับ ทั้งตัวผู้ป่วยเองและทั้งตัวครอบครัวคนที่รัก ก็คือว่าอย่างสมมติว่าเราคิดว่าเราวิ่งไม่ได้ ไม่จำเป็นค่ะ แค่เดินเดินจับมือไปด้วยกัน เดินไปเรื่อยๆ พร้อมกับคนที่เรารัก แป๊บเดียวค่ะ เชื่อไหมคะ ในงานอ่ะเขาจะมีพลังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพลังมหัศจรรย์ที่จะทำให้เราอ่ะแบบเงยหน้าขึ้นมาปุ๊บอ้าวถึงเส้นชัยแล้วเหรอ มันมีแบบนั้นจริงๆค่ะ ในตอนแรกเราอาจจะคิดว่า 5 กิโลเมตรไกลจัง 3 กิโลเมตรไกลจัง แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ แป๊บเดียวเท่านั้น ถ้าเราเดินไปกับคนที่เรารัก จับมือกันไปค่ะ เดินไปด้วยกันค่ะ